สวัสดีค่ะพี่น้องเมื้อนี้มาพ้อกับสาวอุบลคนมักม่วนอีกคือเก่าคือเดิมค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้สิพามากินข้าว ต้มปลาพี่น้อง ซื้อมาเด้นี่ ต้มปลานิล ตอนใหญ่ๆพี่น้อง ตอนละสี่สิบบาทถุงละสี่สิบบาทพี่น้องเอ้ยได้ตอนเดียวโคโล สี่สิบบาทนี่คือตอนเดียวเลยพี่น้องสี่สิบบาท อืม อืม จำน้ำ โอ๊ย <laughs> ขอโทษขออภัยพี่น้อง อืม อืม สดอร่อยไม่ต้องรวนต้องไหน เขามันติดมือบางอย่างผม บ่ได้ไปซื้อมาต้มเอง สี่สิบบาทตอนเดียวคูโร โอ้เขาติดมือครับผู้จานต้องไปแนวนั้นเอ้อ จานแซ่บจานใจด้วยพี่น้องเอ้ย อืม นะ เจ้าสิอยากจานบ่อยากจานเขาบ่อยากจานดักโซลด อืมอืม อืม แซ่บอยู่พี่น้อง น้ำก็จะออกส่งแบบ เปรี้ยวๆจักหน่อย น้ำมันจะออกส่งเปรี้ยวๆนะ อืม เอามาอุ่นร้อนๆ มีแห้ง ของข้อ แต่ว่าเขาเนี่ยมันคือจะมาโอ้ ทีหลายแห้งมันเนี่ยค่ะติดมือเป็นแซวเลยพี่น้องเลย เป็นก็ยังเอาข้าวเย็นมาอุ่นนี่ล่ะเป็นเหนื่อยๆ ช่วงเหนื่อยๆ ว้ามันแห้ง จางปลาพี่น้อง อืมเขาเจ้าใส่อัน ใบเอียงก่อน โหระพาบ่ ลงไป มันก็สิออกกลิ่นหอมๆโหระพาเนี่ย แม่นโหระพาอีหยัง บ่แม่นบ่แม่นโหระพา ผักอิหยังก็อีกอันหนึ่งอ่ะจะบ่แม่นโหระพา กะเพราบ่ น่าจะเป็นใบกะเพรา อืมแบบ ซื้อมาแต่กลับมาปรุงกันมาอีก ปรุงมาอีกรอบนึง มียังลองค่ะเอาพี่น้องคลิปนี้ก็ไปซ้ำเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณขอบคุณทุกการรับชมนะคะเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ